Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bo อีกแล้วนะคะ
Today we will learn about consideration with logic นะคะ ก็คือเรื่องของการพิจารณาปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะเด็กๆ อ่า เรามาดูกันก่อนค่ะ คำว่าตรรกะก็คือ logic นั่นเองนะคะ ตรรกะก็คือความมีเหตุผล ความคิดนั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่า consider พิจารณา ตรวจตรา ตรวจสอบนะคะเด็กๆ
โดยการนำเหตุผลเชิงตรรกะมาใช้ในการพิจารณาปัญหาตัวอย่างเช่น หนึ่ง การพิจารณาปัญหาโดยใช้กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไข สอง การพิจารณาปัญหาเกมซูโดกุ
การลำดับการทำงานหรือการคาดการณ์ผลลัพธ์นะคะ เด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มที่หน้าเก้าก่อนเลยนะคะ วงกลมภาพที่มีความสอดคล้องกับภาพสามภาพที่กำหนดให้นะคะ ทางด้านซ้ายซ้ายมือนะคะ มากที่สุดดังตัวอย่างนะคะ เด็กๆ ด้านนี้ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้ด้านขวานะคะ เอาละค่ะ เด็กๆจะต้องใช้ตรรกะในการมองนะคะ ตรรกะในการดูนะคะว่าเราต้องมีเหตุผลนะคะ เหตุผลที่เป็นวงกลมนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าดาวเขามีสองดาวเหมือนกับด้านซ้ายนั่นเองนะคะ ด้านซ้ายมีดาวสองดวงทุกทุกทุกภาพเลยนะคะ เด็กๆ อ่า ส่วนด้านขวารูปนี้ก็มีสามดาว รูปนี้มีสองดาว รูปนี้มีหนึ่งดาว และรูปนี้มีสามดาว อ่า ที่เขาสอดคล้องก็คือรูปนี้นะคะ ก็วงกลมเรียบร้อย ต่อไปเรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราดูตัวอย่างเสร็จแล้ว เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆสังเกตด้านซ้ายก่อนเลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะ เขาจะมีเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนเงา อ่า บริเวณเนี้ย มีทุกรูปเลย มีทุกรูปเลย แล้วเรามาดูด้านขวาค่ะทีเนี้ย เราจะต้องดูว่ามันสอดคล้องกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขามีอะไรครบสามรูป เขามีสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วเด็กๆก็วงไปเลยค่ะ ตัวไหนที่มีความสอดคล้องกัน อ่า ต่อด้วยข้อสองค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ เราดูด้านไหนคะ ด้านซ้ายก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ด้านซ้าย เขาจะมีสีอะไรกับสีอะไรคะ ข้อนี้ ข้อนี้เขาจะดูสี ระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้านะคะ อันนี้สีเหลือง สีฟ้า รูปนี้ก็มี สีเหลือง สีฟ้า รูปนี้ก็มี สีเหลือง สีฟ้า รูปนี้ก็มี เอาละค่ะ เรามาพิจารณาด้านขวานะคะ ทีนี้ อันนี้รูป รูปแรกนะคะ เป็นยังไงคะ มีแต่สีฟ้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ รูปต่อไปมี มีแต่สีเหลืองได้ไหมคะ ไม่ได้เช่นกันนะคะ แล้วรูปต่อไปมีสีฟ้าและก็สีเหลือง อ่า ใกล้ละ แต่เรามาดูด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ รูปถัดไปอีกด้านหนึ่งนิดนึง เขาเป็นสีอะไรคะเนี่ย เป็นสีชมพู เป็นสีชมพูมีความคล้ายไหมคะ คล้ายกับฝั่งซ้ายไหมคะ ไม่คล้ายเนาะ งั้นก็ตัดออกไป ฉะนั้นแล้วเราก็วงกลมตัวนี้ อ่า ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ย เขาจะต้องดูอะไรเอ่ย สังเกตอะไรคะ คล้ายๆกับตัวอย่างเลยค่ะ เขาสังเกตที่ดาว อ่า เขาสังเกตที่ดาว ด้านซ้าย
เรามาเริ่มกันที่หน้าเก้าก่อนเลยนะคะ
ด้านซ้ายมี มีดาวหมดเลย รูปละดวง ทีนี้เรามาดูด้านขวา รูปแรกมีสองดาว ตัดทิ้ง รูปที่สองมีเป็นจุด ตัดทิ้ง รูปที่สามมีสองดาว ตัดทิ้ง และรูปที่สี่ล่ะ สอดคล้องกันไหมคะ เด็กๆดูนะคะ ดูดีๆ อ่า ถ้าเกิดว่าสอดคล้อง เด็กๆก็วงกลมได้เลยค่ะ เรามาถึง number four กันแล้วนะคะ เรามาดูความสอดคล้องกันเลยค่ะ มองด้านซ้ายก่อนนะคะ อ่า เป็นไงคะ ภาพสีฟ้าฟ้าจะมีรูปร่างค่อนข้างใหญ่กว่าตัวโปร่งแสงใช่ไหมคะ อันนี้ก็ใหญ่ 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 ฉะนั้นแล้วมันสอดคล้องกับฝั่งด้านซ้ายยังไงคะเด็กๆ อ่า อันนี้โปร่ง อ่า รูปที่โปร่งแสงเนี่ย เขาใหญ่ใช่ไหมคะ ตัดออกไปเลย เรามาดูอันนี้เป็นไงคะ ตัวทึบใหญ่ ตัวโปร่งแสงเล็ก ฉะนั้นแล้วเรามองเห็นแล้วเราก็วงกลมได้เลยค่ะ นั่นก็คือความสอดคล้องนะคะ ต่อกันด้วยที่หน้าสิบเลยนะคะ มาดูที่ข้อที่ห้านะคะ เด็กๆสังเกตด้านซ้ายด้านขวานะคะ อ่า ด้านซ้ายเป็นไงคะ วงกลมแล้วก็มีวงกลมสี เอ่อ ครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว ครึ่งหนึ่งเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ เรามาดูด้านขวาเลยค่ะ อ่า รูปไหนที่มันคล้ายๆกันกับสามรูปนี้เอ่ย รูปนี้หรือเปล่านะ เด็กๆก็วงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปรูปที่หกนะคะ รูปแบบนี้เลยค่ะ สามรูปเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านขวามือ อันไหนที่มันมีความคล้ายคะ อันนี้หรือเปล่านะ อ่า ต่อไปข้อที่เจ็ดเลยค่ะ เป็นไงคะ ข้อที่เจ็ด อะไรเอ่ยที่มีความคล้ายกับด้านซ้ายมือของเรา สามภาพนี้ ดูดีๆนะคะ สี่ตัวเลือก อันนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ อันนี้หรือเปล่านะ อ่า teacher เห็นแล้วค่ะ teacher เห็นความคล้ายของสามภาพนี้แล้ว มีอยู่รูปหนึ่ง ก็คือรูปนี้ถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ เป็นไงคะ เขาจะมีสีเหลืองๆ เป็นวงกลมกับรูป กับรูปหกเหลี่ยมอยู่ด้านข้าง ทั้งสองอันเสมอใช่ไหมคะ ทั้งสามภาพ ฉะนั้นแล้วเราก็ใช้หลักการสังเกตนะคะ สังเกตแล้วก็ เอ่อ พิจารณานะคะ เด็กๆ อ่า อันนี้ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าวงกลมเป็นสีเหลือง น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ เด็กๆ ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้าเราสังเกตอะไรเอ่ย เราสังเกตว่าจะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วตัวไหนที่มีความคล้ายกับด้านซ้ายสามรูปนี้ อ่า เด็กๆลองพิจารณาดูนะคะ teacher คิดว่ารูปนี้ เด็กๆคิดเหมือนกันไหมคะ มาถึงหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่สิบสามนะคะ อ่า โจทย์เขาว่าไงเอ่ย ให้เราระบายสีก็คือเพ้นท์นะคะ ลงในช่องว่างของตาราง โดยมีเงื่อนไขคือสีในตาราง มีทั้งหมดสี่สีได้แก่สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า โดยสีในตารางเนี่ยนะคะ ต้องไม่ซ้ำกันทั้งแนวนอนและแนวตั้ง และตารางย่อยนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูที่ข้อหนึ่งนะคะ ตารางสีเขามีสีอะไรแล้วบ้าง สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว อ่ะ เรามาดูแถวที่สองเลยค่ะ ทีเนี้ย อันนี้แถวที่หนึ่งเนาะ อันนี้แถวที่สอง นี้แถวที่สาม แถวที่สี่ เอาละค่ะ แถวที่สอง เรายังไม่มีสีอะไรคะ อ่ะ เปรียบเทียบสีดูได้เลยนะคะ อันนี้สีฟ้าเรามีแล้วเนาะ สีแดงเรามีแล้ว เหลือสองสีก็คือสีเหลืองกับสีเขียว อ่า teacher ก็จะ อ่า paint สีเขียวลงไปนะคะ ก็คือระบายสีลงไป ต่อไป เหลือสีอะไรคะ สีเหลือง yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง อ่ะ paint ลงไปค่ะ ต่อไป พอแถวที่สองเสร็จแล้ว เรามาดูแถวที่สาม โอ้ ง่ายจังเลย เหลือสีอะไรคะเด็กๆ ตรงนี้ เหลือสีเดียว เหลืองไปแล้ว เขียวไปแล้ว ฟ้าไปแล้ว เหลือ red ก็คือสีแดงนั่นเอง เราก็ paint red ลงไปนะคะ อ่า เป็นไงคะ ครบทุกสีนะคะ เด็กๆคะ teacher ทำเป็นตัวอย่างให้หนึ่งข้อ ข้อสอง สาม สี่ ห้า หก ให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ
เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่ง Teacher Bo นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ